อ่านไปเลย
ป้ายทะเบียนอะไรวะเอง เองอ่านที่เรื่อง
หนึ่งโอโช นั่นใช่ คำไหนอะ
เหตุ วิ่งราวทรัพย์ที่ หน้าโรงงานเอปลากระป๋องแค่นี้นะ ใช่ไหม อ่ะไม่พูดกระเป๋าใครครับนี่ กระเป๋าเขาไหมกระเป๋าที่วิ่งราวมาไหม กระเป๋าเราใช่ไหมไปใช้ก่อเหตุไหมเอาไปด้วยไหม เราพายไปไหมนี่
ว่าจะเอาไปเลยไหม
กระเป๋าไปเดียวไปไหม มีอะไรบ้างในนี้
เอาไปก่อนดีกว่าเผื่อว่าเดี๋ยวมีของ
อืมครับเอาไปก่อน เดี๋ยวกระเป๋าเนี่ยของใคร กระเป๋านี่ของใคร
ครับ
แล้วกระเป๋าของคนนั้นอยู่ไหน
แม่แม่แม่ครับแม่รู้ด้วย
ฮะ
นะ
กระเป๋าผู้เสียหายอยู่ไหน
เราพูดอะไรไป
เออไม่
เราพูดอะไรไป
ไม่บาดใหญ่เดี๋ยวเรา
เรากระเป๋าทิ้งไว้ที่ไหน
มาถึงถึงกับ
เปล่าเปล่าที่เราเอามาจากตั้งกลารถของมันอยู่ใน
ได้ ยังหลวได้
ฮะรอบเลย
แรงภาษาใต้ดิ
นี่อะไร
อืมเราไหวไหมพอตอนนั้นนั้น เขาเห็นเราคนไปด้วยได้ไปด้วยตอนนี้เราเอาเหลวมันขับรถไปด้วยเราก็เห็นมีคนเห็นอยู่พยานเขาขับตามแล้ว
เอออ่ะไม่พูด
ไป
เราก็ใต้คลิปไปไม่เหลว
ไปไปไปที่โรงพักก็ได้
อืม
อืมดับไปงั้นไปถ้าไม่พูดก็ไปโรงพัก
ที่เขายังไม่ยังไม่พูด
อืม อ่ะอ่ะเชิญ
ห้องนี้คนไม่ดีที่ยังไง
ไอ้ไอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปที่โรงพักก่อน ก็ไปขยายเอา
ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยใช่ไหม
เปลี่ยนจมูกนะ
เพราะอะไรถึงไม่พูดครับ
พาบ้านคนที่รักก่อนไว้ที่
อ่า
เพราะว่าไม่